เราจะได้คลังข้อมูลส่วนหนึ่งเพื่อเอามาพัฒนาสมรรถนะของคนทำงานที่เราจะต้องต่อยอดไปในอนาคต
มันจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น ทุกคนก็พัฒนาตัวเองได้ โดยไม่ต้องมานั่งเรียนซ้ำมี lifelong learning ได้ตลอดเวลา
การเรียนรู้ตลอดชีวิตเข้าฝึก Reskill Upskill ได้ อยากมีงานทำสามารถทำให้ท่านเจอกับงาน บริษัทก็จะมาเจอคนทำงานด้วย
เพราะโลกวันนี้เต็มไปด้วยเส้นทางของการแข่งขัน โลกของการศึกษา โลกของการทำงาน ทุกอย่างล้วนต้องอาศัยประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถและทักษะ เราจึงต้องปรับตัว รู้จักที่จะเรียนรู้ รู้จักที่จะพัฒนา เพื่อให้อยู่รอดบนเส้นทางการแข่งขันของโลกใบนี้ EWE เป็นแพลตฟอร์มที่เกิดจากความร่วมมือจากหลายหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลด้านกำลังแรงงานของประเทศ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยการพัฒนาความรู้ ทักษะ ตามโปรแกรมที่จัดสรรไว้ให้ และนำไปสู่การมีรายได้ มีงานทำ ตอบโจทย์ Learn to Earn ในสังคมปัจจุบัน EWE เป็นระบบที่ช่วยในการสร้างโปรไฟล์ เพื่อรองรับการเพิ่มทักษะ การมีงานทำ การศึกษาต่อและพัฒนาตนเองสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านบริการต่างๆ ใน EWE Platform EWE มีตัวช่วยเก็บประวัติข้อมูลด้านการศึกษา ผลงาน ประสบการณ์การทำงาน ประวัติฝึกอบรม การได้รับ Certificate ผ่านระบบ e-Portfolio สามารถอัปเดตได้ตามความต้องการ หากผ่านการอบรมและการประเมินมาตรฐานอาชีพ หรือหลักสูตรอื่นใด ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ ก็สามารถนำเก็บในระบบสั่งสมสมรรถนะการเรียนรู้ Competency Credit Bank ได้ ซึ่งสามารถทำให้เชื่อมโยงคุณวุฒิวิชาชีพ สู่คุณวุฒิทางการศึกษา ถ้าหากประสงค์จะกลับเข้าสู่ในระบบการศึกษา EWE Platform มีคลังหลักสูตรเพื่อพัฒนาสมรรถนะ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตมากกว่า 500 หลักสูตร ทั้งหลักสูตรภาครัฐและเอกชน มีความเป็นสากล เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการ Upskill Reskill ได้ และเพื่อเป็นการมุ่งเน้นการเรียนรู้สำหรับคนทำงาน ในหลักสูตรที่ EWE ให้การรับรอง EWE ยังมีการบริการสนับสนุนต้นทุนการเรียนรู้ด้วย e-คูปอง หรือเรียนดีมีจ่ายคืน บริการจับคู่งาน Job Matching จะเป็นพื้นที่กลางให้คนหางาน งานหาคน จับคู่ง่ายๆ ได้คนตรงงาน ได้งานที่ตรงใจ และเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกการเรียนรู้สู่เป้าหมายการได้ทำงานตามความถนัด สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มีระบบแนะแนวการศึกษาและการเรียนรู้สู่อาชีพ Education and Career Guidance หรือ ECG เพื่อแนะแนวนักเรียน นักศึกษา คนทำงานจากโลกการศึกษา ไปสู่โลกของอาชีพได้อย่างตรงเป้าหมาย ทุกคนค้นพบตัวเอง รู้จักตัวเอง สำรวจโอกาส มองเห็นช่องทางและอาชีพที่เหมาะสมกับตัวตนได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวมไว้ทำให้ EWE Platform เป็นคลังข้อมูลของกำลังคน เพราะข้อมูลแรงงานมีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจและการพัฒนาทั้งในระดับบุคคล ธุรกิจ และระดับชาติ ระบบบริการข้อมูลด้านกำลังคน จึงตอบสนองการวางแผนพัฒนากำลังคน เพื่อยกระดับการแข่งขันทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC จะกลายเป็นโมเดลต้นแบบสำคัญในการพัฒนากำลังคนของประเทศ ด้วยการใช้ประโยชน์จาก EWE Platform และนำไปสู่การให้คุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อยกระดับความสามารถ คุณภาพกำลังแรงงาน เตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของการแข่งขันที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง
ถ้าสังคมไทยไม่เปลี่ยนต้องเอาใบปริญญาบัตรไปเอา GPA ไปโชว์อย่างเงี้ยคนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสได้เติบโต